ไปแลกครม.มีมติขยายเวลาอยู่ต่อและทำงานให้กับแรงงานต่างด้าวตาม MOU จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 เพื่อให้นายจ้างยื่นเอกสารนำเข้าตาม MOU และขยายเวลาให้แรงงานต่างด้าวทำหนังสือเดินทางไม่ทันภายในที่ทำหนังสือเดินทางไม่ทันภายในวันที่ 15 พฤษภาคมแค่ผ่านมาให้อยู่ทำงานและก็ทำหนังสือเดินทางให้แล้วเสร็จถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นะครับโดยนายสุชาติชมกลิ่นครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าคณะครม.ครับมีมติเห็นชอบเรื่องของการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว3สัญชาติกัมพูชาลาวและเมียนมานะครับเพื่อประโยชน์ในการรักษาความมั่นคงและเศรษฐกิจของประเทศ2ประเด็นโดยประเด็นที่1ผ่อนผันให้คนต่างด้าว3สัญชาติกัมพูชาลาวและเมียนมาที่เข้ามาทำงานตาม MOU ที่วาระการจ้างงานครบกำหนด4ปีระหว่างวันที่1มกราคมถึง 2565 ถึง 31 กรกฎาคม 2566 สามารถอยู่ในราชอาณาจักรและทำงานเป็นการชั่วคราวจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ซึ่งในระหว่างการผ่อนผันให้นายจ้างที่ประสงค์จะจ้างคนต่างด้าวดำเนินการข้ออนุญาตนำแรงงานต่างด้าวที่ได้รับการผ่อนผันเข้ามาทำงานตาม MOU ควบคู่ไปด้วยและให้แรงงานต่างด้าวที่หนังสือเดินทางหรือว่าเอกสารชายแทนหนังสือเดินทางหมดอายุหรือการข้ออนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรสิ้นสุดสามารถเดินทางกลับประเทศได้ครับ
แล้วก็ประเด็นที่2ค่ะก็คือผ่อนผันให้คนต่างด้าวซี่สัญชาติค่ะกัมพูชาลาวเมียนมาแล้วก็เวียดนามซึ่งไม่สามารถจัดทำหนังสือเดินทางและประทับตราอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรได้ทันภายในวันที่15พฤษภาคมที่ผ่านมาให้อยู่ในราชอาณาจักรแล้วก็ทำงานเป็นการชั่วคราวจนถึงวันที่31กรกฎาคม66เพื่อจัดทำหนังสือเดินทางหรือว่าเอกสารชายแทนหนังสือเดินทางโดยอนุญาตให้อยู่แล้วก็ทำงานได้ถึงวันที่13กุมภาพันธ์2567หรือว่า13กุมภาพันธ์2568แล้วแต่กรณี
อืม
สำหรับแรงงานต่างด้าวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะต้องยอมรับนะว่าเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการขับเคลื่อนกิจการของผู้ประกอบการจำนวนมากค่ะทางภาคอุตสาหกรรมภาคการท่องเที่ยวที่ตอนนี้กำลังฟื้นตัวการขยายเวลายื่นเอกสารให้แรงงานต่างด้าวค่ะสามารถจะช่วยแบ่งเบาภาระให้ผู้ประกอบการอีกทางปัญหาขาดแคลนแรงงานเป็นเรื่องเร่งด่วนที่จะกระทบต่อผู้ประกอบการที่จ้างแรงงานต่างด้าวแล้วก็เพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยค่ะมีแรงงานต่างด้าวเพียงพอในการขับเคลื่อนกิจการรักษาความมั่นคงแล้วก็แก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศกันเอาเป็นว่าพี่น้องชาวต่างด้าวนะแค่ว่าทำไม่ทันตอนนี้ขยายเวลาผ่อนผันให้แล้วก็ไปทำให้ถูกต้องเสียกันค่ะ
อืม อืม ครับ อืม